สวัสดีเจ้า มาเข้าสวนเจ้า เก็บแอ๊ปเปิ้ล เก็บแอ๊ปเปิ้ลไปกวนเจ้า เนาะ มันแดงนะ มันก่ำลังจะเริ่มแดง เฮาจะมากิ๋นก็บ่ตันเจ้า มันนักเกิน หล่นก็มี บางครั้งมันหล่นตรงปื้นมันเหม็น เหม็นก็เก็บไปขว้าง แต่ก็เก็บไปหื้อกวางกิ๋นในป่าปู้น ผ่อเต๊อะเจ้า มันนักล้ำไป กิ๋นจะได้หื้อตันเนาะ บ้านใผก็มีไปหื้อเปิ้น เปิ้นก็บ่เอาเนาะ เปิ้นก็อย่ามาหื้อเฮาแหม ผ่อเต๊อะเจ้า ผ่อดู เป๋นปุกเป๋นปุกนะ ผ่อดู ขนาดเลยเจ้า เจ้าเอาเก็บไปกวน ผ่อดู เอาไปกวนเมาปอกิ๋นนี่นะ บ่ใจ้กวนนัก แต่ว่าก็กวน กวนหื้อไอ้คนงานข้างบ้านนี่ เปิ้นมาเยียะก๋านเนาะ เปิ้นมาเปลี่ยนหลังคานี่ ฮู้อยู่น้ำใจ๋คนไทยเฮาเนาะ อยู่ตี้ไหนก็แบ่งปันกั๋นเจ้า ผ่อเต๊อะ ขนาดนัก ผ่อดู คนไทยอยู่ที่ไหนน้ำใจแบ่งปันกัน ผ่อเต๊อะ ลูกนี่ก็บ่มอยู่นี่นี่ ดู เอาเต๊อะ ลูกนี่เป๋นแมง โอ้ หล่นหงายเต๊อะ เขียวก็มี ผ่อเต๊อะเจ้า เลือกกั๋น เจ้าอย่าไปเลือกกั๋น ดูลูกนี่เด้ โอ้ย เปียก เปียกฝน เปียกฝน ฝนตกเจ้า ตะกี้ก็จะออกมาละรอบแล้ว ก็ออกมาบ่ได้สักกำ ผ่อเต๊อะเจ้า นักตี้เป๋นปุกเป๋นปุก ผ่อละ ผ่อดู นี่มันยังเขียวอยู่ โอ้ ขนาดเลย ผ่อดู สองลูกก็เต๋มมือเจ้า ต้องไปเอาใส่ตะกร้าก่อน เจ้าเอาตะกร้ามาอยู่นะ นี่แหมลูกนี่ โอ้ ต้องไปใส่ตะกร้าก่อนละมั้ง เต๋มมือเลย โอ้ เจ้า ผ่อเอาเต๊อะ เดี๋ยวเจ้าจะเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวถ่ายหื้อผ่อก่อน ถ่ายแป๊บนึ่ง ว่ามันดกขนาดไหน ติดนักขนาดเจ้า โอ้ ผ่อโล ปุ้นแหม ปู๊นปุ้นนะ แดงขนาดเจ้า จะเก็บนักมันก็นักเหมาะ ขืนไปแต่ อุ้ย เหนียวอยู่นี่ เออ เหนียวอยู่นี่เนาะ ผ่อเต๊อะ ป๋ายบนเขาละ นะ มันก็จะอยู่สูงก็เจ้า ผ่อเต๊อะ สุกๆ นะ ขนาด อันนี้เจ้าก็เก็บแล้วเจ้า ปอละ บ่เก็บนักละ เก็บไปตะกร้าน้อยๆ นี่แหละ เอาลูก เอาพวงนี่ดิ ดูดิ เออ ขนาดเจ้า อันนักเนี่ยสักถ้วยนี่แหละ ตะกร้าน้อยๆ เจ้า เดี๋ยวเจ้าจะไปปอกเปลือกเนาะ ไปตวยกั๋นเจ้า นี่เจ้า แล้วก็มาเก็บรอบ มันบ่ปอเจ้า มันน้อยเกิน โอ้ย อันนี้มันปอสุกแต่ นี่ เป๋นแมงเจ้า อุ้ย หล่น เอาหนักวะเนี่ย หล่น โอ้ย เหนียวเหียละดู มาเจ้า มาปอก ก็ต้องหั่นเป๋นชิ้นน้อยๆ แล้วเจ้า แอ๊ปเปิ้ล เดี๋ยวเฮาเอาไปกวนเนาะ ต้องเยียะชิ้นน้อยๆ มันจะละลาย มันจะนี่ง่าย นี่เจ้า หั่นเป๋นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อู้ ไปปุ้นแล้วนะ นี่เฮาปอกแล้วเจ้า ปอกแล้วก็หั่นเป๋นเล็กน้อยเนาะ ชิ้นเล็กๆ เนาะ เจ้า แล้วเฮาเอามากลิ่น เฮาเอามะลิลาผงเนาะ วานิลลาผงโรยเจ้า แต่โรยต๋อนตี้เฮาสุกแล้วนะ ต๋อนตี้เฮาสุกแล้ว โรยลงไปเจ้า เยียะหื้อมันหอมเจ้า โอ้ เป๋นก้อนหื้อมันนะ ลืมกองไปหมดละ เป๋นหยังแล้วมันฮ้อนก็ละลาย เอ้า นี่ละเจ้า เป๋นอาหารว่างเนาะ ขนมปังเนาะ ขนม ใจ้ขนมปังอย่างคุกกี้ คุกกี้เจ้า คุกกี้ของเดนมาร์ก เฉพาะของเดนมาร์กตี้เอาใส่นะคน เนี่ย แค่นี้ละเจ้า สุกละ มีอะหยังมากมายเจ้า อันนั้นก็รอหื้อเย็นอย่างเดียวเจ้า